เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับกูวะทำไมฝันร้ายบ่อยๆแถมมีไก่มากิน เป็นเพราะไอ้ไก่ตัวนั้นแน่ๆต้องเอาไปคืน เลียด เลียดไว้ เลียด
มีไรตะเวิร์ก
เลียดกูไก่มาคืน มึงช่วยคืนให้ดาบอดด้วยนะไอ้ที่ห่มขาวนุ่มขาวไอ้บ้าๆบอๆนั่นแหละมึงก็ไปคืนเขาด้วยเพราะกูนอนไม่ค่อยฉลับเลยอะ ฝันร้ายทุกคืนตั้งแต่เอาไอ้ไก่ตัวนี้มาแม้กระทั่งเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย คนก็หนีหายกูไปหมดอะกูว่าไก่ตัวเนี้ยไม่ค่อยดีสำหรับกูแล้วกูเอามาไม่ดีแล้ว ยังไง ขอรบกวนหน่อยช่วยคืนให้กูด้วย
ได้เดี๋ยวข้าไปคืนท่านอาบทเอง ฝากด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตว์โตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอาหังปุเชมิสิทธิลาโภนลันตลังพุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์อริยะองค์สงฆ์สัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิ์เมสาธุสาธุสาธุ
เฮ้ยใจเย็นๆเลยหาเนยใจเย็น
เห็นอยู่ดีๆนะ
มันสั่นทั้งตัวเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ หาวิธีรักษาอยู่ดอก
เป็นนานไหม
เว้ยเป็นมาตั้งแต่ไปหาของปลาหลบมาพุ่นละ เอ้าผมนั่นแบบนี้
แต่หามันเป็นอะไร
ตั้งแต่ไปเก็บ
พร้อมไหมแล้วแน่นอนอยู่แล้ว
วันพระก็ไม่เว้น โอ้ย หาตกสั่งมึงเห็นอีหยังนี่
เอ็งทำอะไรเองไว้ทิศ
ต้มยาสมุนไพร
ต้มยาสมุนไพร เดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนจริงๆเลยนะ โอ้ยแกต้มยาสมุนไพร ควันขึ้นเหมือนเผาบ้านแกเลย ฉันเห็นไฟมาแต่ไกลตกใจเลย
แก้วเอ้ยแก้วเอาน้ำมาให้ลุงป๋องกินแน่
น้ำจ้าพ่อ
เออดีลูก กินน้ำเย็นๆก่อน
โอ้โหลูกชายเองโตไวจริงว่ะไอ้ทิศ เองเลี้ยงไว้เถอะเด็กคนนี้ มีบุญมีกุศล
ไปไสมานี่
อ๋อ ข้าคิดถึงเองแหละเห็นควันขโมงมาแต่ไกลเลยข้านึกว่าเองเผาบ้าน
มีธุระหยังบ่
ข้าไม่มีหรอกข้าคิดถึง คิดถึงไม่ได้ไงอ่ะ
มีหยังก็ว่ามา
โอ้อะ โอ้ถามจังนักหนาอะไรของแกอ่ะ เอ้ายังไม่ถามให้เหรอ
<laughs> หยอกเล่นซื่อๆ
เพื่อน นี่เองต้มอะไรเองวะ
ยาสมุนไพร
นี่ยาสมุนไพรอะไรของแกวะ
เป็นยาบำรุงรักษาได้ทุกโรค
อู้ รักษาได้ทุกโรคจริงๆเหรอ แล้วนี้ฉันก็ไปกินได้ดี รักษาฉันได้ไหมเนี่ย
รักษาได้หมดล่ะ
หมดเลยเหรอโหตอนนี้ฉัน ตับพิการอาหารไม่ย่อยปวดท้องบ่อยๆขี้ไหลปวดเข่าปวดข้อเบาหวานโรคความดันเกาเบา
พ่อ ไปหาต้มกินเองโลด
โอ้ยไอ้ทิศ ข้าพูดเล่น
โรคหลายตำหนิคือบ่ตายไปโลด
ข้าพูดเล่นก็จะถามว่า ยาพวกนี้ไอ้ได้สูตรมาจากไหน
ของปู่ย่าตายายเพิ่นสืบทอดไว้ให้ แล้วข่อยก็สิสืบทอดให้บ่แก้วมันต่อ
ขอบใจเองมากนะ ให้ค่าขวดใหญ่เหรอครับ
เออ